สวัสดีมื้อคึมคึมอยู่สวีเดนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายโสกับเขาป่าเนาะจ้ะเขาป่าหาเก็บเห็ด บ่รู้ว่าสิมีเห็ดเกิดบ่เนาะแถวนี้เนาะ มื้อนี้ยายโสมาผู้เดียวได้อจ้ะเด้อ ให้พ่อใหญ่อันพามาจ้ะ มาคนเดียวไม่ไกลบ้านเท่าไหร่เนาะไปไปไปลุ้นนำกันจ้ะ มาก็มาเจอเลยจ้า เข้ามาก็มาเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมานั่นมันนี่ พี่น้องจุ่มนึง เก็บหน่อยไปหาหลายจ้ะเก็บหน่อยไปหาหลาย สิก็เอาเลยจ้ะเนี่ยอย่างนี้ก็เอาเลยจ้ะ อีกแล้ว งานเห็นบ่จุ่มบักใหญ่นี่ อีกหนึ่งดอก หนึ่งดอกหนึ่งดอก อยากออกแห้งหลายเนาะเบิ่งแน่พี่น้อง ขนาดเข้าเจ้าตัดป่า <laughs> ขนาดเข้าเจ้าตัดป่าได้จ้ะนี่ เย็บเสยบุญเลยเย็บสูก็ได้ ข้าเจ้าก็สิว่าอีอันนี้มันนั่งเฮ็ดอีหยังอยู่กลางเดินก็สิว่าได้เนาะว้ายหารูปไม่ว่าทองคำอยู่ที่นี่ ผู้น่ะแม่นเหมือนได้ผู้น่ะ ป้าเป็นแปลนแม่ว้ายบ่หาแตะหมุนป้ายากเด้อบาทที่นี่เด้อ ดอกบักใหญ่ติล่ะ เนี่ยของแกคักบ่ กล้าเกิดกับกล้าเก็บคือกันเหรอวะ เนาะ โอ้ย ทองคำทองคำพี่น้อง ถ้าแม่นถ้าแม่นเขาเจ้าบ่ตัดป่านี่ยังสิยักยังสิคักสิแน่เด้เห็ดป่านี่เนาะ พุ่นน่ะ แนวบ่มีแนวบังเพิ่นเนาะอันฝนตกจังซี่ก็ห่ำก็ถืกเพิ่นจังซี่น่ะ แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่จ้ะใส่ได้อยู่ เดี๋ยวมาเลี้ยงเออเฮ้ออยู่จ้ะ อีกจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งเอาย่างหาตั้งแต่ป่าตัดนี่แหล้วว่าบ่ต้องไปหมุนป่ามันหรอกเนาะนี่ หากินแถวนี้แหละยายโสก็ได้ หากินง่ายคักกะจักว่ามือนี่ พี่น้องแม่นเหมือดพี่น้องเฮ็ดเด้นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หน้าเพิ่นอยากแข็งจักหน้อยจ้ะแกบ่เป็นหยังแกบ่เป็นหยังนี่ใส่ได้ใส่ได้ โอ้ยเนาะ จะออกคักเออ กึ่งไม่ออก งัดไม่ออกงัดไม่ออกโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ แห้งแห้งแห้งเพิ่นบ่มีอัน เพิ่นบ่มีอันต้นไม้บังเพิ่น อืม แต่ก็งาม ดอกงามอยู่ ก็สมอยากเกิดเนาะ น่ะ ยายโสว่าสิย่างกายแล้วจ้าโอ้ยเข้าเจ้าตัดอัน เข้าเจ้าตัดต้นไม้ออกเฮ็ดตายเบิดแล้วสนอกว่าหั่นน่ะจังได๋จะค่อยมาลักเกิดให้กันเก็บว่าติว่า เนี่ยเก็บเอาเสยแล้วเนาะนี่ ไปปิ้งซุปแซ่บๆจ้ะ ใส่บักพริกดิบลวกผักจ้ะ กินได้จะกินได้ เห็ดออกอยู่กลางเดิน ไม่ต้องไปหมุนป้ายากให้มันเมยมันยากล่าเอ้ย เก็บเลยจ้ะ โอ้ยบุญดอกหนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่งดอก มีอีกบอนนี่ฮะ โตบัดที่นี่ป้ากับบ่ได้หมุนพี่น้องมาเด้อ เก็บสำบายคักกะยังว่ามือนี่ ย่างหาเก็บน้ำเดินยังสิละ อีกจุ่มหนึ่งอ่ะ ป้าดอันนี้แห้งไงคักบาทที่นี่ดอกนี่แห้งไงคักพี่น้องบาทนี่ นี่ สุดยอด สุดยอดสุดยอดจ้ะ พี่อีกพี่อีกป้าดโถพี่อีกพี่อีก โอ้ยเนี่ย ออกอยู่กลางเดือนออกอยู่กลางเดือน นี่แต่ดอกมุกมุกงามๆจ้ะ อ้างเอาอีกแล้วพี่น้องมึงดู โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ เปลี่ยนเอิดเตือนเลยบัดที่นี่ สู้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  เลี้ยงเอื้อเฮ้อเลย คุณน่ะ โพดพ่อบักม่วบักแตง ไผเลยสิคิดว่าสิมีเนาะจ้ะเนาะ ป้าเปลี่ยนเออเตือดอยู่ เอ้ยมวนแห้งเด้อเพิ่น จังสิก็เอารถนี่ พี่อีกอ่ะ พี่อีกอ่ะพี่อีกอ่ะ <laughs> ยังสิออกไม่เสืออยู่พุ่นนะดอกน้อยๆพุ่นนะเอาโปกไว้ให้เพิ่นเป็นเสียจ้าอีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกหนึ่งดอก มีแต่เศษไม้เศษไหลอันเขาเจ้าตัดนี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จ้า พุ่นนะ ปื๊ดตัวเอ้ย ดวงดีคักมือนี่ บ่ต้องหมุนป้ายากเลยจ้ะ เก็บมองเดียวเลยยายโสก็ดี พุ่นอยู่ใต้ก้นกระคุก็มีโอ้ยลืมเบิ่ง โอ้ยดอกบักใหญ่ แฮงอ้วนคักกว่าที่นี่ บุ้ย แฮงอุดมสมบูรณ์คักบาดนี้ ป่าเดียวพี่น้องเอ้ยเต็มถังเลยมีแต่เห็ดดอกงามๆพุ่นนะ ป๊าดอยู่ใต้อันอยู่ใต้เหือนี่ก็สิมีอยู่เด้เนาะจ้ายายโสว่าเนาะ เหือเหือออกนี่ก็สิเห็ดก็สิหลายอยู่เด้เนาะ โอ้ยก็สิเป็นตาหน่ายโพดเนาะสิมาเหือเหือเอาเห็ดไว้นี่แหม โอ้ยพอแล้วจ้ะพี่น้องพอแล้วมื้อนี้พอแล้วได้หลายแล้วเต็มถังแล้วบ่มีหม่องใส่แล้วจ้ะ นะ นี่จะดอกใหญ่ๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะขอบคุณผู้ที่เขา มาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะที่มาย่างเป็นหมู่กันนะจ้ะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวคือเก่าจ้ะขอบคุณนะ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every